สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถเก๋งราคาประหยัดนะคะ คันเล็กกระทัดรัดน่าขับน่าใช้นะคะ กับ Nissan March ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ รถปี สองพันสิบ ค่ะทุกท่าน เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น โลค่ะ รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ ประหยัดมาจากพันธุกรรมนะคะทุกท่านเดินทางได้สะดวกสบาย ราคาคันนี้เพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เป็นราคาเงินสดนะคะ หน้าหลังเดิมๆค่ะ ตะเข็บเดิม เครื่องดี เกียร์ดีค่ะ รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ เชื้อเพลิงน้ำมันเบนซินล้วนๆเลยนะคะ เลือกเติมเลือกใช้ได้หมด ช่วงล่างดีค่ะ สีสันก็พอได้ ภาษีพรบปี หกแปด ค่ะ รถพร้อมใช้งานนะคะ มีเล่มมีเอกสารพร้อมโอนด้วยค่ะ รถอยู่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะทุกท่าน แปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ถูกมากเลยนะคะ เกียร์ออโต้ สนใจเข้าดูตัวรถด้วยตนเองค่ะ เพื่อจะได้ทดลองขับตรวจสอบรถทุกซอกทุกมุมเพื่อประโยชน์ของตัวท่าน และอย่าลืมตรวจสอบเอกสารต่างๆให้ชัดเจนและพึงพอใจด้วยนะคะ jk เพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้นค่ะ ส่วนรายละเอียดและเบอร์ติดต่อผู้ขาย jk เลือกใส่ไว้ใต้คลิปเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจนะคะ สวัสดีค่ะ